ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 พฤศจิกายน ก็โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยครับท่าน เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับ บางกร่างเบ่งปันแนวทาง บนล่าง ตัวเดียว บนตัวล่างตัว ท่านก็แบ่งปัน บน4และก็ล่าง1แบ่งปันแนวทางบน4ตัวเดียวนะ และก็ล่าง1ตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผม ดับล่างตัวเดียวท่านผู้ชม เบ่งปันดับ5ตัวเดียวนะ เบ่งปันดับ5ตัวเดียว ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ คงที่2ตัว คงที่7ตัวนะท่าน แนวทาง2ตัวล่าง อดีตผ่านนะท่าน อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม3 5 6 7 8 9 0 3 5 6 7 8 9 0 นะ แบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณนะขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ขุนพี่พร เบ่งปัน แนวทาง10ล่าง 3 5 6 7 9 0 356790 นะ แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันดับล่างตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับหนึ่งนะ แบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียวท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วก็หลุดไปนะท่านผู้ชมนะ แนวทางที่แล้วก็หลุดไป แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับหนึ่ง ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางดับล่าง ดับ10ล่างนะท่านทกทีแนวทางดับ10ล่าง3สูตรนะ ก็ แบ่งปันดับ3ชุดนะท่าน ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3แบ่งปันดับ48 99 06นะ สรุปแล้วดับ4ดับ8ดับ9ดับ0ดับ6ก็เหลือนะท่านก็เหลือ1 1 2 3 5 7นะ ก็เหลือ1 2 3 5 7ก็เหลือ5ตัวเป็นแนวทางนะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูล ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทางดับบนทุลัก เบ่งปันดับ เบ่งปันดับเป็ดตัวเดียวนะ ดับเป็ดตัวเดียว อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะ อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ8ตัวเดียวเนาะ ดับตัวเดียว8นะ มีหลุดบ้างนะ มีผ่านบ้าง ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่าน ใบนี้ก็แนวทางหลักหน่วย แนวทางหลักหน่วยนะ แนวทางหลักหน่วยบน เบ่งปัน 2 8 3 4 0 5 7นะ เบ่งปัน2 8 3 4 0 5 7เบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆครับผมข้อมูลแนวทางที่ เบ่งปันนะ ต่อไปครับใบนี้ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน0 3 4 0 3และก็4แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางนะท่าน ก็ขอบคุณมากจริงๆครับนะ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับนะ ท่านนี้ก็ เอตทัคคะ เบ่งปันแนวทาง3ตัวตรง เบ่งปันแนวทาง3ตัวตรง529เบ่งปัน529 538 629 638 556 5 6 5 6 5 6 6 6 5 5 8 3 6 8 3 นะ แบ่งปันรวม10ชุดเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ AK คูณปีกูล AK คูณปีกูล แบ่งปันทาน10หน่วยล่าง 1 4 5 8 1 4 5 8นะท่านผู้ชม แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทางนะ แนวทาง10หน่วยล่าง ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันทานเด่นบน289เด่นล่าง089ดับล่าง0ดับบน9แบ่งปันคู่ล่าง81 82 83 91 92 93นะ แบ่งปัน6ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ดั่งเม็ดทราย แบ่งปันทานล่าง 86แบ่งปัน8แล้วก็แบ่งปัน6นะ แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทางนะเด่นล่าง86ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากจริงๆครับนะข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ วันเสาร์วิ่งบน วันเสาร์วิ่งบนนะ แบ่งปัน 9012 9012 แบ่งปัน4ตัวครับท่าน9012นะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ดับหลักร้อยท่านผู้ชม ท่านก็ แบ่งปันดับ 5แบ่งปันดับ5ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ อดีตก็ดับผ่านนะท่านอดีตก็ดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ5เป็นแนวทางดับหลักร้อย ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้แบ่งปันแนวทาง10หน่วย10หน่วยล่างนะท่านผู้ชมนะ ฝั่งซ้ายมือแนวทางหลัก10และก็ฝั่งขวามือแนวทางหลักหน่วย ก็อดีตนะท่านเราไปชมอดีตนิดหนึ่งนะ เราไปชมอดีตก่อนสรุปแล้วผ่านนะ10หน่วย10หน่วยท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันหลัก10นะ หลัก10ที่2 2 3 6หลักหน่วย2 7 8หลัก10 2 3 6และก็หลักหน่วย2 7 8นะท่าน ก็ขอบคุณมากเลยข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้พรายแก้วเบ่งปันวิ่งบูน37 37ชุด4ตัว2137 137 127 37 27 33 38นะ พรายแก้ววิ่งล่าง3กับ8นะ วิ่งล่าง3กับ8ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ลุงแป้น ลุงแป้น เบ่งปัน951 15 66 70 91 3ท้าย897และก็885 897และก็885นะ ลุงแป้นนะเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม แบ่งปันนะท่าน แบ่งปันอ.ฝน อ.ฝนนะ แบ่งปัน45แบ่งปันคู่เดียว4กับ5นะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่าง หน่วยล่าง ขุนพี่พร แบ่งปัน2 3 4 5 6 7นะ2 3 4 5 6 7 6ตัวนะ แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่างอีกหนึ่งแนวทางขุนพี่พร แบ่งปัน1 2 3 4 1 2 3 4นะท่าน แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทางนะก็ขอบคุณอย่างมากเลย ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม